ชื่อรุ่นนะครับ ผู้ประกวดเสียงดีอยู่ห้านคนครับเสื้อลาย นะครับผมเดี๋ยวจะให้มาห้องเลยฝังนะอันนี้จริงๆนะครับผม ประกวดมาแล้วนะครับ
ไม่จริงก็จึงไม่
ก่อนนักร้องไม่ใช่รู้มาร้องเพลงหน้าข้าวขาวแม่เกลือคู่กับ บ้านที่หลวงนะครับชาติไทยครับ ไหนๆเราเป็นคู่เขยกันมีหลานบ่าวสาวคู่กันครับ
มา
เดี๋ยวเจอใหม่พิง ตั้งหลัก มามามาหาบันนึงนี่ก่อนครับ เป็นแม่บ้าน เปิดจากห้องเพลงแค่เนี่ย
เปลี่ยนกันเอาบ่ต้องหมู่กัน คุณหลงคนละ
ไปแล้วนี่ไฟ
นะ
หลวงไปบ้านนะก็อาจจะ
ไปแล้วคุณคุณนั่งคนน่ะ แม่พ่อกำนัน ไม่ได้เอาเครื่องเสียงนะปัตตปั๊บคำเดียวแล้วกัน จริง ไปมาได้ปั๊บเลย
เออแม่นะเปิดหมวดเด้ไปอยู่ หมวดหยัง
ปั๊บปั๊บเพิ่งเข้าเสียงของเขาอะ
เนี่ยเพิ่นเมาเลยกลับเหี่ยว มาเอามาก็ถ้าเอามาก็อยู่ก็ต้องต้องเบากันเนาะ
ให้กันร้องเลย
หยุดมันไว้บางทีถ่ายทำไมมันมีอะไรก็อ้าวเด็กบ้าน
ฟังเลยครับตะกี้ ของปลอมอันนี้ของแท้ ขึ้นบนครับ
สุดยอดเลยนะไผ่
ขึ้นบนครับผม
ตายอย่าเป็นนี่นะ
ผลประกวดมาแล้วมันต้องขึ้นครับผม
โดนหน่อยๆแล้ว สุดยอดแล้วของผมไม่ใช่ว่าไผ่นั้นน่ะอ่าก็อยาก
ครับ ขึ้นบนครับ มันมีบักกี่คนนะครับนี่ก็รุ่นแม่ผมเนี่ย
แต่เนี่ยไผ่ตายนี่
เสื้อ
เข้าไปคำเดียวนี่ฟื้นแล้ว นั่นแหละล่ะ
เสียง
ก็เน้นเนาะ หอมแก้มกำได้ก่อ <laughs> แต่ผมผมยอมหมดอ่ะ ไอ้ หน้าเวทีแล้วผมกล้าแสดง ยุบหอมแต่ตังต้องเสียนะ เขา ไม่ใช่เดือดหรอก เนี่ยไปห้าสิบร้อยแล้วน่ะ
เชื่อ
เม็ดแล้วน่ะ
เฮ้
กอด <laughs>
เอาจังหวะว่านะครับผม
ใส่ถุงเสื้อแล้วมันก็ไม่ใช่เดือด
อันนี้นักร้องประกวดครับผม
คนอื่นมาเดือดว่ะ คนข้างนอกหันมาเดือดว่ะ ว่ามึงเหงาอย่างมันลำมาเหลือเนาะ มันไม่ยิงชอบ
อ่ามาแล้วครับผม
มาอย่างนี้บ่ย่าถ้าเมียลูกเมียเขา
เสียงของคุณแม่เลยนะครับผมหายากครับ
ถ้านักร้องอ่ะ ถ้านักร้องหมด ไอ้นมเขายุบมาแล้วเขาบอกเขากอดป้องกายนะเขาจนเต็มที่อ่ะ เอาเอาจะเป็นคนนิสัยอย่างนี้ ที่บ้านแต่งงานโก้น่ะใส่ไปเต็มที่คุ้มเลย ร้อยร้อยร้อย
อยากฟังเสียงคุณแม่ผมไหมครับ ผมเนี่ยเป็นนักร้องมาหลายสิบปี
เขาว่าเขาน่าเกลียดว่ะ
คุณแม่ผมเสียงเพราะกว่านี้ครับ
มันไม่ ไม่น่าเกลียดเลยอย่างอ่ะ ไม่มีเลย
เดี๋ยวเชิญคุณแม่จันสูงครับผม
แล้วไม่ใช่
ไปซอยหัวอยู่อย่างนั้นอ่ะ ฮะ เบะ เดี๋ยวเชิญคุณแม่จันสูงนะครับผม
เอาแล้ว
เฮ้
วันนี้ไปพูดนะ
เฮ้ ตาต่ำ
แสดงว่าเขาปล่อยอันนี้เอา เสียงแก๊ส
เออตาเจ้าว่าเรื่องแสง
นักร้องนักร้อง
เนี่ยคนขึ้นเวทีบัดจ้างคนขึ้นมาอยู่ตั้งหน้าเนี่ย
บอกก็
ทันแต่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 คนขึ้นมาอยู่ตั้งหน้าเพ่ เออ ขอบคุณพี่นะครับ
ของไม่จริงมันก็
ขอ โอ้เสียงพวกมือเนี่ยมาดัง เราคือจังเลยครับผม ฮะ ไม่ได้ประเด็น
เอาไม้อันนั้นนะ
พอเวลาเขาจำไม้เนี่ย
อ่ะเอาไม้
เนี่ยผมกำอะไรมันก็ดึงดัง
อย่างนี้ขนาดนะ
ผมกำอะไรมันก็ดึงดังผมกำอะไรมัน
อย่างนี้ขนาด
ไม่ว่าดูดดูดเสียงดูดเสียง
ฮะ กำไม่อีอ่ะ
มันมาดูด เอาไหมเอาไหม
กำลูกข้าวหวังดอกเก้าพุ่นอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
ฮะ เอาเอาเพลง
เอาไหมเอาไหม
อ่ะเพลงหยัง อ่ะร้องพอเอาเพลง
เอาไหม
เออมันดังเหมือนกันนะ
ทำไมดีๆนี่มันจะ
เจ้าเพลงอย่างบอกมา
แป้เสียง
อ๋อมันจะดูเราเลยนะมันจะหู มันจะหู
ไม่นี่มาใครหู
โก้
เสียงตอบ
เสียงหายหมดอ่ะ
ถ้าเขาเขาปั๊บเสียงเขาได้นะถ้าเราร้องหมดไหน
จากสาวเวียดนาม
วันนั้นนะครับ บ้านเราหัวหมดน่ะ แต่มันจดแบบไม่เห็นรอบก็ซัดจนนี่แหละเพลงอย่างก็ได้ ได้หมด เอาเนี่ยร้องกันหนักเสือก็ได้
วันนี้ขอให้สนุกกันเต็มที่เนี่ยลูกหลานได้เป็นคู่ครองกันโอ้เนี่ย
แล้วปั๊บเสียงเอาไว้หน่อยจด
ขอทั้งเจ้าบ่าวก็ดีทั้งเจ้าสาวก็ดีก็มีความสุขความเจริญลูกหลานอยู่ดีมีสุขกันเนอะเอาม่วนกันเต็มที่นะครับเนอะ
จดเธอหย่อน เอาดึงไปละ ม่วนนะบ้านเขาก็ม่วนอย่างที่ก็ม่วนก็มันเดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวกว่าเล่าพอนะ เอาเอา
ขึ้นนั่งบนแล้วกลับมาอย่างนี้ ลูกจะสอนเหียกำ
แต
เออ่
โก้ขับรถได้น้าไทยเมาได้ โก้ยังกินเหล้า
ครับผม
หลานเนี่ย
ครับ อีกอ่ะ กลับมาอย่างนี้กลับมาอย่างนี้
อ่า